สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยอุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่มดวงตาไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ไปที่โปรแกรม LINE เลยเนาะแล้วก็ไปกดเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ ID LINE ตามที่อุ้มขึ้นชื่อให้ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองซื้อไลฟ์สดนะคะใน Facebook กันนะคะ 60 นาทีนะคะจำนวน 1,000 ดวงตาค่ะ และนี่ก็คือราคาวิวไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆ จะแบ่งออกเป็น 60 นาทีกับอีกแบบหนึ่งคือ 90 นาทีนะคะ วันนี้อุ้มจะซื้อที่ 1,000 ดวงตานะคะ เวลาซื้อไลฟ์สดอย่าลืมแจ้งเวลาที่ต้องการจะไลฟ์สดด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่างอุ้มนะคะ จะไลฟ์ช่วง 11 โมงเนาะ อุ้มก็จะแจ้งแอดมินล่วงหน้าค่ะ พอเราตกลงราคาเสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพ QR code แบบนี้มาให้เนาะ ซึ่งเป็นรูปภาพไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนะคะ ขั้นตอนง่ายๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องเนาะ แล้วก็นำไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ ขั้นตอนการคัดลอกลิงก์ให้แอดมินนะ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ กดจุด3จุดค่ะ เลื่อนลงล่างสุดนะคะ จะมีคำว่า copy เนาะ วิธีไลฟ์นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรากดคำว่า live นะคะ แล้วกดคำว่า go live ค่ะ ระบบนะคะจะขึ้นตัวเลขนับถอยหลังเนาะ3 2 1 จากนั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสีแดงด้านซ้ายมือขึ้นด้านบนนะคะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังไลฟ์สดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นดวงตาทยอยขึ้นพร้อมกันนะคะ ตอนนี้มี1คนดูแล้วนะ ตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะคะเพื่อนๆ 26 แล้วค่ะ รอไม่นานเลยนะคะ ตอนนี้ยอดวิวนะคะกำลังทยอยขึ้นค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ตอนนี้ 76 นะคะ แล้วก็ไป 101 นะคะ ขึ้นแบบเรื่อยๆเลย 127 แล้วค่ะ สังเกตด้านซ้ายมือนะคะ มุมขวาบนค่ะ ระหว่างที่ไลฟ์นะคะ เราสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเราได้ค่ะ เห็นไหมคะ อุ้มพิมพ์คุยนะคะ มันจะมีข้อความให้เราพิมพ์คุยด้านล่างเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ 700 กว่าแล้วนะ ใกล้ความจริงแล้วนะคะ 800 แล้วค่ะ เราซื้อไว้ทั้งหมด 1,000 เนาะ 900 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ 1K แล้วนะคะ ยอดครบแล้วค่ะ สุดยอดไปเลย รอยอดไม่นานเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับใครนะคะที่อยากมียอดดวงตาไลฟ์สดใน Facebook เยอะๆแบบอุ้มนะคะ ก็แอดไปเลยค่ะที่ Line @pump follow ค่ะ ซึ่งเป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ไม่โกงแน่นอนค่ะ ยอดขึ้นจริงแน่ๆ ที่สำคัญนะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช้รหัสนะคะเพื่อนๆ แอดมินเนี่ยแนะนำอุ้มดีมากๆเลยค่ะ บริการด้วยใจนะคะ แล้วก็ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครยังสงสัยนะคะ ก็สามารถแอดไปสอบถามได้เลยเนาะ แอดมินรอให้บริการอยู่ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ กับอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถไปคลิกลิงก์อัตโนมัติที่อุ้มทำสำเร็จรูปไว้ให้ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย